สวัสดีเด้อจ้า อันนี้เป็นเป็นเขื่อนใหญ่เด้อค่ะ เขื่อนสุดท้ายที่นะออกไปหาอัน หาสายทางใหม่ที่เออไทเอ้ยน่ะไปเนาะค่ะเนาะ สิออกไปมิเดลอนกะนาวค่ะเพิ่นสิออกไปอีกเส้นทางใหม่เขื่อนใหญ่ขนาดเลยค่ะนี่ลงลึก น้ำเบิ่งน้ำเข้าละ เมื่อกี้ที่พันถ่ายไว้ไหวค่ะ เพราะว่าเรืออัน มันบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะเวลานิดนึงเอ้ยก็เลย อันนี้มันนี่เข้ามาน้ำเขื่อนแล้วค่ะบัดนี้ ก็ต้องผูกเชือกจับเชือกกับแฟนเอ้ยสิค่ะเพราะมากันสองคน ก็ต้องระวังเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง อ๋อ พิลึกค่ะ